สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะจ้าเด้อ มื้อนี้พาสิมา อันถ่ายแฟนภาสิเฮ็ดอัน ดอกไม้อันสิมาอันเฮ็ดสวนดอกไม้สิมาปลูกดอกไม้เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าอันหญ้าพวกนี้ก็สิดึงออกหมดเด้อจ้าเด้อหญ้าพวกนี้ดึงออกหมดเลยนี่จ้า อัน ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดว่าซั่นมื้อวานนี่เพิ่นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดหลายบ้านโพด มันเป็นคิวจ้าพี่น้องจ้ามันได้ดนแฟนภาก็เลยอยากเฮ็ดเอาเองเด้อจ้าเด้อพี่น้อง นี่จ้าแล้วกำลังสิมาตัดต้นอันนี้จ้านี่ แล้วเอาเครื่องอันนั้นแล้วออกมาแล้วมาตัด เดี๋ยวถ่าเบิ่งแบบมันแล้วแล้วจ้าเด้อมื้อนี้สิเฮ็ดอันนี้ก่อนมื้ออื่นสิไปหาซื้อดอกไม้จ้าพี่น้อง หรืออาจจะไปซื้อตอนเย็นนี้ก็ได้จ้าพี่น้องมื้อนี้ <coughs> จ้า สิเอ็นปลูกดอกไม้ดอกทิวลิปไว้เบ๊ทิวลิปไว้ ปลูกดอกทิวลิปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ดอกทิวลิปน่ะแพงแพงนะจ้าพี่น้องดอกละ3 ดอลพุ่นน่ะต้นละ3 ดอล4 ดอลพุ่นน่ะ ต้นเดียวนั่นน่ะพี่น้อง4 ดอล แต่ว่าปลูกเราอยู่ได้ฮอด อัน หน้าซัมเมอร์มาแล้วมันก็ขึ้นมาเองจ้ะปลูกเราบ่ได้ปลูกอีกจ้ะปลูกเทื่อเดียว ปลูกดอกทิวลิปมันค่อยงามจ้ะพี่น้องมันหลายๆสีงามๆจ้ะ นี่ล่ะใช่ละแวะจัดมิน น้องจันมินแล่นทั่วทีปทั่วแดนเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ Baby, when you put take it out, no bring it inside here. ดึงอันนี้อันผ้าสิดึง อันนี้ออกซอยแล้ว ฮะ
You gonna tell me what to do? I know what I'm doing.
Because you put it in here นี่ ดึงออก เฮ็ดเอาเองดอกจ้าตอนแรกว่าสิจ้างเพิ่นมาตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วล่ะจ้านี่ แต่ว่าอันนี้นี่ เฮามาเฮ็ดเอาเองดีกว่าเพราะมันท่าเพิ่นโดนโพดเพิ่น เจิญเพิ่นให้เฮาอันท่าโดน อาทิตย์หน้าเพิ่นค่อยสิมาเฮ็ดสวนให้พาน่ะเพราะมันเป็นคิวจ้ะ สวนผักอันสวนอันดอกไม้น่ะมองนี่ แฟนภาก็เลยว่าเอ้ยเฮ็ดเอาเองงามกว่าแฟนภาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเนาะก็เลย ฮู้วิธีเฮ็ดจ้ะเบิ่งเอา แล้วก็สิมาเฮ็ดเอาเองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเอาเองพุ่นน้องจนมิแลนอยู่พุ่นพุ่น ดื้อหลายอีหล่านั่นๆๆๆโอ้ย <laughs> หมาน้อยนี่
I don't think it's gonna be long enough though.
ฮะ
I don't think it's gonna be long enough.
I think enough, baby.
No, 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 not long enough. You have to put something in the โอ้ยสายไฟบ่ยาวเลยจ้ะพี่น้อง สายไฟบ่ยาวสิมาตัดต้นอันนี้นะจ้าพี่น้อง แฟนภากำลังกาเบิ่งอยู่นี่เนี่ยสิมาตัดต้นอันนี้ออกนะจ้าพี่น้อง ตัดออกนิดหน่อยนึงดอก นี่จ้าดอกไม้อันนี้มันก็บ่งามแล้ว Baby, I think this one take it out because not put it anymore.
That one?
Yeah, this one not put it anymore.
I was trying to cut it and make it look nice.
No, that's not gonna put it. No, not gonna put it.
I was gonna clean it, clean everything.
Yeah.
Yeah.
But I still think not gonna be look good.
You think so?
Yeah, I don't think. Listen to me. Take it out, put more flower and keep it and put a little bit.
No, not flowers here. Maybe couple flowers, right?
No, I'm cut it out. I can put my stuff, pepper, thing like that. I can put in here.
Pepper. I think you should grow pepper over there on the tree.
Hot pepper. Huh?
On the tree.
Yeah?
Mm-hmm.
Okay. Yeah, we go something over there. No, you mean that lah. Jasmine, come here, Mama. Jasmine, come here. มานี่ลูก No, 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 fit me.
I'm going to connect it to the room, to the little room.
But you cannot open the window.
Yeah, I can.
Yeah, then go do it then. Why you wait for? You want me to go get it for you? Go get unpack for you.
Hold on.
พากันเฮ็ดกันจ้าพี่น้อง แฟนพากำลังยังคิดว่าสิเฮ็ดจั่งใดสายไฟบ่ถึงจ้าพี่น้อง
I think everything will look inside.
อือฮึ
You bring me the table from outside. I need to wait outside.
Who gonna take care, huh? ดึงไปทางพี่ก่อนจ้าพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้เบิ่งง่ายดอก <laughs> แค่นี้อยู่อันพารถไทยกล้องไว้โพดเนาะพี่น้องเอาสายไฟขึ้นมานี่เสียสายไฟมาทางหน้าต่างนี่เด้อจ้ะพี่น้อง Two honey, two.
I know. Oh, but this one is broken.
Huh? Sit on the oh here.
You know?
Here. ได้แล้วพี่น้องจ๋าโอ้สลาดเติบตัวละ Daddy ทำลูก Daddy มันหน้าต่างไอ้ <laughs> หยอกลูก <laughs> อะไรลูก เออเดี๋ยว Daddy ลงมาเดี๋ยว Daddy ลงมา เออ Daddy come tell Daddy come Daddy <coughs> เห็นยังบ่แล้ว Daddy เดี๋ยวเอออยากไปหาพ่อเออ Daddy ลงมาลูก โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิลูก เดี๋ยว Daddy ลงมาร้องทำไมล่ะลูก Daddy ไปทำก่อน เห็นไหม Daddy มาแล้วเอ้ย Daddy มาแล้ว Daddy มาแล้วเห็นไหมบ้านเราจะได้สวยๆแล้วจะได้ปลูกดอกไม้สวยๆแล้วลูก No mama no Look look Daddy โอ้ see Daddy coming แล้ว Daddy มาแล้ว Daddy มาแล้วเห็นไหมโอ้โห Daddy มาแล้วเห็น Daddy ไหมลูกไหน Daddy จามิ here Daddy here Daddy มา here มานี่ลูกลูกก็ดื้อจ้ะพี่น้อง She go look for you. She want to do she want you. เนี่ย Daddy จะตัดแล้วลูก
What happened, Mama?
<laughs> เอาจะทำได้ยังไงนั่นน่ะฮะพูดฮอดาวฮะนี่จะทำได้ยังไงจะทำตัดไอ้นี่ลูกก็ให้อุ้มอ่ะ
Papi busy, okay? Papi busy, okay? Papi busy, okay?
มันไม่ให้ลงละ
Papi busy.
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
He did.
You not here? ฮะ
No, he's on the phone. Watch how good it's gonna look.
อะไรเดี๋ยวที่จะทำเดี๋ยวที่จะตัดก่อน เออเดี๋ยวที่จะตัดฮะอาจารย์ You call mommy?
No, not yet.
อ๋อ ตัดแล้วเห็นไหม เออเดี๋ยวนี้ตัดแล้วเห็นไหม จะได้สวยๆ เราทำเองดีกว่าเรามีเครื่องมือด้วย ไม่ร้องหรอก จัดมิน ดู daddy ทำแต่ daddy ทำอะไร daddy ทำอะไรมาตีหมามีได้ยังไง มาหยิกหมามี She cries. She want me to carry her. เดี๋ยวแป๊บนึง เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยแล้วลูก
Look.
Beautiful, I like it.
Who's that?
I have no idea.
Careful, don't fall.
Maybe John Paul call taxi. I don't know. สวยแล้วพี่น้อง งามบ่จ้าพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้อง <laughs> งามบ่จ้าพี่น้อง <laughs> มาสอนความพา <laughs> แฟนพา Nice job, baby. จอนพอไปจะโก้ฮะ ฮะ จอนพอ go out นะ Over here, honey. Jasmine, why you so hard, Mama? You want Baba? I think I have to go get milk for Jasmine. เอาพี่น้องจ้าอันคลิปนี้อันไว้ส่ำนี้กันนะจ้าเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพ้อกันใหม่ตอนแล้วเราเด้อจ้าพี่น้องไปเอานมให้น้องจัสมินกันหิวนมแล้วจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า